หมายถึงยืนปั่นน่ะเหรอ
เดี๋ยวพี่เข้าทำอย่างนี้
โอ้โห ยืนปั่นได้ด้วย
ใช่ เก่งนะแม่
โอ้สุดยอดแล้ว โอ้โห
ทำอย่างนี้ด้วย เก่งนะเก่งนะแม่
เก่งสิคะ
ไปไปดูกันด้วยกันแม่
ไปไหนคะ
ไปหา
ไม่ต้องไปหรอกลูก ปั่นเข้าไปในนู้นเดี๋ยวหนูอะมาตรงนี้คนเดียวไม่ได้นะคะ เพราะตรงนี้ถ้ารถเลี้ยวจะชนเลย ตรงมุมอะรถเลี้ยวจะชนต้องมีผู้ใหญ่มาด้วย อุ้ยเลี้ยวมา
แม่ถ่ายรูปเด็กๆอยู่
เลี้ยวมา เลี้ยวมา
ทุกวันเร็วด้วยนะ
เอาไปแข่งกับแม่ เข้าที่
ระวัง
ระวัง ไป
ไป วินที
แม่ชนะ แม่ชนะ แม่
ฉันไม่ทำไม่ได้
โอ้โห แม่เธอปั่นเก่งอย่างนี้ ฉันวิ่งไม่ทันแล้วนะ ฉันวิ่งไม่ทันเธอแล้วนะ ฉันชื่อมิเกล
ที่ลำโพง
เจ้านายยังไม่มา เจ้านายอยู่ไหน
ก็นำไปทำงาน
โอ้โห โอ้โห สุดยอด ถ้าเพื่อนเธอขับฝ่าเข้าไปในนู้นเลยนั่นน่ะ เข้าไปในของเล่นนั้นน่ะ เธอขับเข้าไปเลย ดูที่เธอจะขับได้ไหม ดูนะพาเพลินจะขับเข้าไปในดงพลาสติกนั้นนะ ดูนี่จะไปได้ถึงไหนนะ โอ้โอ้โอ้ยืนปั่นยืนปั่นเข้าไปเลย เว้ย ไม่ได้ เฮ้ยแม่จะเอากระถางนี้ไปปลูกต้นไม้ดีนะเนี่ย
เอาไหนอ่ะ
นี่ไง แต่แม่ก็ต้อง แม่ต้องตัดหน้าดูเลยอะ
พ่อคะ หาอยู่ไหม
แม่ต้องเอาไปตัดอะ
พ่อคะ
ยังไม่มาลูก ไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แซมเขาทำแบบนี้ด้วยนะ
เธอทำยังไง ยืนขี่เหรอ
ได้ค่ะ
โอ้โห เธอไม่เมื่อยเหรอ
ทำเอาไม่รู้
โอ้โห เธอเก่งจังเลย จักรยานนี้พาเพลินได้มาฟรีนะ ได้มาฟรีจากร้านป๊าป๊าเขาเอามาขายที่อ้อมประกอบให้นะคะ อุ้ยป๊าป๊ามาแล้วจ้า หลบก่อนลูก ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
หนูบอกได้แล้ว
ใช่ประเมินหรือเปล่า
ป๊าป๊าหนูทำอย่างนี้ด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แม่หนูทำ
โอ้โห
ป้าไปทำมาก่อน
ค่ะ
ไป
เร็วเร็วเร็วนี่เร็ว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 ได้
หนูปั่นจักรยานเก่งมากเลยพอเพลินฝึกแค่ประมาณ 4-5 วันเองนะทุกคนพอเพลินปั่นได้เนี่ยจริงๆพอเพลินปั่นจักรยานขาไถมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่มันพันมาแล้วไฟไหม้บ้านค่ะ
ไฟไหม้พังไปแล้วเหรอคะ
ใช่พันไปแล้ว
แล้วต้องการคันใหม่ไหมคะ
ก็จะคันใหม่
สีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพูเหมือนเดิม
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวคันนี้จักรยานก็ยังปั่นอยู่นะอันนี้ได้ฟรีนะคะ
ป๊าป๊าดูนี่
ระวังลูกพี่เอียงออกก่อนให้พี่เอียงออกก่อน
รอดูยางก่อน
ไปเลยค่ะ
ป๊าป๊าดูนี่หนูทำแบบนี้ด้วย
ปั่นไปแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหปั่นแบบนี้ได้ด้วยอ่ะยืนปั่นอ่ะคิดดู ยืนปั่นอ่ะ ไปทำความเร็ว ฮึบโอ้โหโอ้โห เนี่ยนะคะเด็กๆปั่นจักรยานต้องมีผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยชนชนโอ้ยชนชนโอ้โหเกือบพลิก
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้เข้าเส้นชัยไปแล้วเบรก